สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวปาริตาวงศ์ธนากิจนะคะ เป็นผู้ประพันธ์ผลงานเพลงสดุดีคุณหญิงสมานใจ เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะ
ประวัติร่ำลือผู้หญิงที่ชื่อสมานใจ ช่วยเหลือผู้ยากไร้ก็ตั้งศูนย์ให้คนตาบอดเรียน
แรงบันดาลใจที่ได้แต่งเพลงสดุดีคุณหญิงสมานใจขึ้นมานะคะ ก็รู้สึกว่าชื่นชมแล้วก็ประทับใจในผลงานและคุณงามความดีของคุณหญิงสมานใจที่มีต่อคนพิการและคนตาบอดนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณ สมาคมศิษย์เก่าศูนย์ฝึกอาชีพ และพัฒนาสมรรถภาพคนตาบอดนะคะ ที่ได้จัดเวทีการประกวด ให้มีการแต่งเพลงในครั้งนั้นด้วยนะคะ แล้วก็รู้สึกยินดีแล้วก็ดีใจมากที่ได้รับรางวัล ขอบคุณมากๆ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
ยี่สิบสามกันยาจึงมาน้อมสดุดี ให้ดวงวิญญาณท่านนี้จงสุขีบนสวงสวรรค์ ขอบุญนำพาองค์เทพเทวาที่สถิตสถาน คุ้มครองคุณหญิงชั่วกาลสำราญวิมานแดนไกล